เฮ้ คุณได้ยินฉันไหม ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ ฉันแค่อยากบอกว่า ดีใจนะ ที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ฉันรู้ วันนี้มันอาจจะไม่ง่ายเลย บางวันเราก็รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาใส่ ทุกอย่างดูผิดพลาดไปหมด ในใจมันเหนื่อยจนไม่อยากแม้แต่จะลืมตาตื่นขึ้นมาอีกวัน คุณอาจคิดว่า ถ้าฉันหายไปจากโลกนี้ จะมีใครสังเกตไหมนะ ขอให้ฉันได้เป็นคนนั้น คนที่เห็นคุณ ที่สังเกตคุณ ที่อยู่ข้างๆคุณ แม้คุณจะยังไม่เห็นตัวเองชัดเจนตอนนี้ คุณไม่ได้อ่อนแอเลยนะ คุณแค่แบกอะไรไว้มากเกินไป และไม่ผิดเลยที่รู้สึกเหนื่อย ไม่ผิดเลยที่อยากจะร้องไห้ บางครั้งเราไม่ได้ต้องการคำแนะนำ แค่ใครสักคนที่เข้าใจว่าเรารู้สึกยังไง ฉันไม่รู้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง แต่ฉันรู้ว่าแค่ยังมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีแล้ว ไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้คุณยังไม่เข้มแข็ง ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณร้องไห้ ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณยังอยากหายไปบ้างเป็นบางเวลา แต่ช่วยสัญญากับฉันสักอย่างได้ไหม ว่าวันนี้คุณจะยังไม่ยอมแพ้ คุณอาจจะพัก แต่ขอให้คุณไม่ล้มเลิก ขอแค่หายใจลึกๆอีกครั้ง แล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่ และฉันกำลังผ่านมันไปได้ทีละนิด อย่าดูถูกความกล้าหาญของตัวเองเพียงเพราะวันนี้คุณล้ม เพราะแม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดก็เคยร้องไห้กับตัวเองมาแล้วทั้งนั้น ฉันขอเป็นเสียงเล็กๆที่กระซิบข้างหูคุณว่า คุณมีคุณค่า คุณคู่ควรกับความรัก ความเข้าใจ และความหวัง อย่าเพิ่งรีบตัดสินตัวเองจากวันแย่ๆแค่วันเดียว อย่าเพิ่งสรุปชีวิตจากแค่ตอนที่มืดมนที่สุด เพราะคุณยังไม่เห็นว่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นวันที่สดใสกว่าที่เคย คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังเติบโต และทุกครั้งที่คุณผ่านช่วงเวลายากๆได้ หัวใจของคุณก็แข็งแกร่งขึ้นอีกนิดเสมอ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณไม่เหลือใครให้เชื่อ ก็ขอให้คุณเชื่อในเสียงของฉันนะ เพราะฉันเชื่อในคุณ แม้วันนี้มันจะพังไปบ้าง แต่คุณก็ยังมีคุณค่าเสมอ ให้เสียงของฉันเป็นเหมือนอ้อมกอดอุ่นๆ ในวันที่คุณไม่เหลือใคร